ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูมันนาเนาะนะครับ เป็น EP 1 นะครับ มันนาปี 68 นะครับ นี้อยู่ นานะครับ ก็จะลงปลูกเมื่อวันที่ 10 ถึง 12 มกรานะครับ ที่ผ่านมาเนาะนะครับ แล้วก็มาดูว่าความงอก ของ ต้นมันนะครับ ประมาณเท่าไหร่นะครับ เขา จะรอดไหมนะครับ หรือว่าจะปักลงดินได้ดีไหมนะครับ ในส่วนของ ต้นเองนะครับ โอเคครับ ร่องก็ประมาณ 15 ถึง 14 ร่องนะครับ ต่อแปลง แปลงนี้แปลงยาวนะครับ ประมาณ 2 แปลงนะครับ แปลงยาวเลยนะครับ ยาวแบบสวยๆนะครับ ร่องก็ประมาณนี้ครับ ร่องก็ประมาณนี้ ลงปลูกวันที่ 10 ถึง 12 นะครับ มกราที่ผ่านมา ก็สวยเลยนะครับ ตอนนี้นะครับกำลัง ออกตานะครับ โอเค พาชม แบบ ติดเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ข้ามไปอีกรอบหนึ่งก่อน มับ โอเค เนี่ยครับ ร่องเขาก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราปลูกวันที่ 10 ถึง 12 ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะออกตาแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วนะครับ ก็ อันนี้ถือว่า ต้นมันเนี่ย ผมว่า ออกเร็วนะครับ ออกเร็ว ไม่แน่ใจเป็นเพราะต้นไหมนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก็ เนี่ยครับ ให้ดูแบบยาวๆนะครับ แล้วก็ชมวิวไปด้วยนะครับในสวนมันนะครับ โอเค เพิ่งอัปเดตนะครับ เป็น EP 1 นะครับ ปี 68 นะครับ มันนานะครับ นี่ครับ ไล่ไปนะครับ ร่องจะเป็นร่องกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นร่องกลางนะครับ ร่องใหญ่เลยนะครับ จะมาดูนะครับ ก็เดี๋ยว อีกประมาณ คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปก็ น่าจะประมาณเดือนหน้านะครับเดือนหน้านั่นแหละนะครับ จะมาอัปเดตกันนะครับแปลงข้างๆก็ สวยแล้วนะครับตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็จะมาดูเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับว่า เขาจะ โตทันเขาไหมนะครับตอนนี้ลงปุ๋ยก็ หมดไปนะครับ3 สอบนะครับตอนนี้ รองพื้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องดูว่าราคามันปีนี้จะ ได้ไหมนะครับเพราะว่าเห็นพี่ๆเขาบอกมานะครับ ว่าจะ กระเทือกขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับ ก็รอติดตามต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับต้นนะครับ สวยเลยนะครับ ก็จะเกิด จะ หัวจะมันหัวจะใหญ่ไหมนะฮะ ต้องรอนะครับ อีกประมาณสัก 2-3 เดือนก็น่าจะลงปุ๋ยรอบหนึ่งนะครับ จะเป็นลงปุ๋ยหรือเป็นลงปุ๋ยทางใบนะฮะทีนี้ก็ ลงปุ๋ยทางใบแล้วก็จะดูต้นเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ตามสถานการณ์นะครับ ลงปุ๋ยนะครับแล้วก็ ดู <coughs> พวก ราเพี้ยด้วยนะครับมีการฉีด ควบคุมนะครับพร้อมๆกับลงปุ๋ยไปด้วยนะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับผมมันนาครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราพาชมนะครับน่าจะ ตรงเขาไปเขาอาจจะแตกกิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวพาชมรอบหนึ่งเนาะนะครับ มันนานะครับ EP 1นะครับตัวนี้เป็น EP 1นะครับผม ปี68นะครับปลูกเดือนมกราคมที่10ถึง12นะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับผม ครับสวัสดีครับ